ไปดูมาแล้วนะพี่ไม้ได้ไปดูมาเรียบร้อยแล้วนะ พอไปดูหนังมาปุ๊บนะ กูก็แบบเกิดความ spark ในหัวขึ้นมาเลยนะปิ๊งไอเดียนะ ได้รายการใหม่แล้วนะ <laughs> กับรายการพี่ไม้ให้รีวิว เย้ปรบมือ <laughs> รายการใหม่ผุดสดๆร้อนๆเลยตอนกูไปดูหนังเลยนะ ส่วนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปดูหนังยังไม่ได้เข้าโรงไปดูภาพยนตร์เนี่ยคำเตือนตัวโตๆเลยคำเตือนนะ ให้มึงปิดไปเลยคลิปนี้เราปิดไปเลย เพราะเนื้อหาในคลิปนี้มีการ spoil อย่างหนักหน่วงมาก <laughs> spoil ทั้งนั้นเลยนะอย่าฟังอย่าฟังแล้วไปดูก่อนค่อยมาฟังทีหลังสำหรับเรื่องราวของ Doctor Strange ด็อกเตอร์สตีเฟนสเตนภาค 2 เนี่ย พอเข้าไปดูเนี่ย ดูจบมาความรู้สึกแรกนะไอ้เหี้ยเอ้ย นี่มึงโง่จังวะ <laughs> โง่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 ไอ้หน้าโง่ <laughs> กูมองว่ามึงทุกตัวเนี่ยโง่ไอ้พวกโง่ <laughs> ดูโง่สัสๆคำแรกที่เข้ามาในหัวกูเนี่ย โง่ชิบหาย <laughs> ใครดูจบแล้วจะเข้าใจความรู้สึกกู มึงโง่มาก เพราะว่าโดยส่วนตัวของพี่ไม้เนี่ย พี่ไม้ค่อนข้างจะชอบ X-Men มากเลยนะ คือมาเวลก็ชอบอเวนเจอร์ก็ชอบ แต่พี่ไม้จะชอบ X-Men มากกว่า ชอบวูล์ฟเวอรีน ชอบสตอร์มไอ้เหี้ยชาลเซเวียใช้พลังจิตแมกนีโตอย่างเท่ กูไปดู Doctor Strange เนี่ยด้วยความคาดหวังเลย ไอ้ teaser มันปล่อยมาน้อยๆแล้ว ไอ้ที่มันเป็นฉากที่แบบเหมือนมีคนนั่งรถเข็นมาหัวล้านๆแล้วพูดว่าเราควรบอกความจริงกับเขานะ นี่ใครเดาใครก็เห็นแล้วรู้แล้ว นี่มันศาสตราจารย์เอ็กแน่ๆชาลเซเวียผู้ใช้พลังจิต โอ้โห ขอสุกูที่แบบไฮมาก เอาแล้วไอ้ X-Men จะมา มึงคิดดูติถ้าคนมนุษย์กลายพันธุ์มาสู้กับพวกอเวนเจอร์ไอ้เหี้ยพลังจิตอย่างเงี้ยมาสู้กันโอ้โห พลังจิตสู้กับเวทมนต์โอ้โหแค่กูคิดกูก็ตื่นเต้นแล้ว ดังนั้นกูไปดูด้วยความคาดหวังเลยเนี่ยชาลเซเวียคนมีพลังจิตอ่ะจะมาเจอกับหมอที่มีเวทมนต์อ่ะโอ้โหมันจะต้องเป็นปาฏิหาริย์มันต้องเป็นอะไรที่แบบส่วนผสมเคมีที่ลึกลับมากทำให้ในหัวกูออกจากบ้านเนี่ยกูไปแล้วด้วยความคาดหวังเต็มร้อยเลยนะนั่งรถไปขี่รถไปมาจอดหน้าบิ๊กซีเดินเข้าไปเลย สั่งป๊อปคอร์นเตรียมดูอย่างเต็มที่เปิดเข้ามาหนังโอ้โหเริ่มมาอย่างอลังการเหมือนที่มึงเห็นใน teaser ที่มีไอ้ Doctor Strange ไอ้ที่มีหางมีมัดผมขาวๆนะ วิ่งหนีกับอีผู้หญิงที่เปิดประตูมิติได้นะนั่นมาฉากแรกเลยกำลังวิ่งหนีตัวปีศาจจอมมารหาอะไรไม่รู้ไอ้ปีศาจเหี้ยนั่นน่ะมันจะมาจับตัวอีเด็กผู้หญิงมันอยากได้พลังอีเด็กผู้หญิงอีเด็กผู้หญิงที่เราเห็นน่ะมันมีพลังเหมือนพลังเปิดประตูข้าม multiverse ได้พลังแม่งเก่งสัตว์ทางพี่ไม้เองนี่ก็เอาแล้วเกาไข่เลยแล้ว ยังเปิดตัวได้ยิ่งใหญ่จริงๆนะ แล้วเปิดตัวอลังการสัตว์เคี้ยวป๊อปคอร์นงับงับโอ้โหความรู้สึกกูหายมากเอาเลยมึงเอาแล้ววิ่งหนีก็ชอบชับชอบชับฉากต่อสู้กันโอ้โหเอาสุดยอดเลยเรื่อง CG Effect นี่ที่หนึ่งบอกเลยใช้ได้ดูแล้วเนียนตาสู้แบบตื่นเต้นมากจนสุดท้ายจับพลัดจับผลูแล้ว Doctor Strange คนนั้นมันช่วยปกป้องไว้ไม่ไหวไงเหมือนแบบมันจะไปเอาพลังมันเป็นตำราคัมภีร์หาอะไรชื่อลืมชื่อเป็นคัมภีร์สายเวทของพวกสาย Doctor Strange อ่ะมันจะมีคัมภีร์สีขาวๆเป็นคัมภีร์ที่แบบมันโม้ว่าแบบมันให้พลังเลยอะพลังเหี้ยอะไรก็ได้ พลังที่สามารถเอาชนะศัตรูได้ไอ้คัมภีร์เหี้ยเนี่ยมันให้พลังได้หมดคือ Doctor Strange มันจะไปเอาคัมภีร์นั่นเพื่อจะไปต่อสู้กับจอมมารแต่มันทำไม่สำเร็จและอีผู้หญิงนี่มันก็เลยแบบเปิดประตูมิติหนีมาโลกของเราและเหตุการณ์มันก็ดำเนินไปเอ้ยเฮ้ยเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ว่าอีวันด้านี่ตัวเหี้ยเลย <laughs> คือดูในวิเคราะห์หนังช่องอื่นๆเขาวิเคราะห์ว่าวันด้าเนี่ยน่าจะเป็นตัวร้ายแล้วก็แบบเจ็บไม่ใช่ตัวร้ายหลักแล้วก็ค่อยกลับมาเป็นตัวดีมาร่วมต่อสู้กับ Doctor Strange นะพอไปดูแล้วเหี้ยมันไม่ใช่เลยอีนี่ตัวร้ายเลย <laughs> อีนี่ตัวร้ายร้ายตั้งแต่เริ่มยันจบอีนี่เลย <laughs> อีนี่เลยตอนแรกคิดว่ามาเวลจะหลอกเราไม่อะนี่แหละมึงตัวร้าย <laughs> เป็นนางร้ายตั้งแต่เริ่มยันจบเลยอีนี่อยากได้ลูกก็เลยอยากจะได้พลังของอีเด็กผู้หญิงที่มันเปิดประตูนี้มิติเนี่ยอยากได้พลังเป็นของตัวเองก็เลยพยายามจะจับตัวแต่หมอแปลกในจักรวาลเราเนี่ยไปเจอเด็กผู้หญิงนี่ก่อนเลยไปช่วยเอาไว้ได้เรื่องราวก็เป็นเงี้ยมันก็ดำเนินไปจนกระทั่งพวกหมอแปลกเนี่ยเริ่มสู้วันด้าไม่ไหวอีวันด้าแม่งบุกถล่มอาสมยิงพลังทำลายล้างไอ้เหี้ย Doctor Strange เอาไม่อยู่แล้วสู้ยังไงอีนี่มันมีพลังอีนี่มันมีตำรา Darkhold ไงเป็นเหมือนคัมภีร์สายอีกสายหนึ่งมันสายมืดแบบอีวันด้าใช้ Darkhold ได้เก่งกาจมากแต่ Doctor Strange เนี่ยยังเกาหำไม่ถนัดเลย <laughs> คัมภีร์ขาวๆสุเทพก็ไม่มีไม่เหมือนจะไม่มีไออันนั้นด้วย Time Stone นะเหมือนมันจะถูกทำลายไปมั้งมันก็เลยไม่ได้ใช้สู้ไม่มีเหี้ยอะไรไปสู้วันด้าเลยดังนั้นอีเด็กผู้หญิงนี้ก็ด้วยความหวาดกลัวคือมันควบคุมพลังตัวเองไม่ได้เวลามันเจออะไรกลัวๆมันชอบเปิดประตูมิติเนี่ยขี้ตกใจ <laughs> อีเด็กผู้หญิงนี่ขี้ตกใจเวลามันจนมุมเนี่ยมันก็เลยเปิดประตูมิติหนีอีกแล้ว Doctor Strange ก็หนีตามมันไปทั้งสองคนมันก็เลยพุ่งไปอีกจักรวาลหนึ่งไปจักรวาลไหนไม่รู้เป็นจักรวาลของกลุ่มของพวกอิลูมินาติไอ้มาแล้วโอ้ยกูนี่กำป๊อปคอร์นสั่นแล้ว มาแล้ว X-Men กูจะมาแล้ว X-Men กูจะเข้ามาร่วมแจมร่วมสังฆกรรมกับพวกมึงแล้วมันก็เข้าไปโอ้โหถูกจับตัวไอ้พวกองค์กรเหี้ยพวกเนี้ยไอ้กลุ่มอิลูมินาติอะไรเนี่ยมันรู้เรื่องทุกอย่างหมดเลยมันรู้ว่ามีพหุจักรวาลมีเหตุการณ์นู่นนี่นั่นรู้ด้วยวันด้าจะมาบุกเนี่ยรู้ Doctor Strange เนี่ยเป็นตัวชิบหาย Doctor Strange ทุกจักรวาลเป็นตัวเหี้ยตัวนำหายนะและ Doctor Strange โผล่มาอีกแกเดี๋ยวจะนำหายนะมาแต่พวกนี้คิดว่ามันเอาอยู่อิลูมินาติเนี่ยเหี้ยเนี่ยมันคิดว่ามันเก่งเดี๋ยววันด้าบุกมาเดี๋ยวมันจัดการเอง Doctor Strange อ่ะอยู่เฉยๆไปมันอารมณ์ประมาณนั้นเดี๋ยวมันจะควบคุมเด็กไว้เองโดยสมาชิกกลุ่มอิลูมินาติเนี่ยก็มีไอหัวหน้าของไอพวกอินฮิวแมนนะที่มันมีส้อมบนหัวนะ <laughs> มันชื่อแบ็คโบหรืออะไรเนี่ยอ๋อไอเชี่ยนี่พลังแบบโหดสัตว์โหดสัตว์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 โหดสัตว์สัตว์มันโม้มาหมดโหดสัตว์สัตว์คือแบบถ้ามันได้อ้าปากพูดหาอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะเป็นคลื่นเสียงทำลายล้างแบบฆ่า Doctor Strange คนก่อนอ่ะฆ่าตายได้แบบดีดนิ้วพริบตาเลยแบบอีเหี้ยโหดมากพลังไม่โหดสัตว์มาโม้มาโหดมากคนต่อไปก็เป็นไอ้กัปตันคาร์เตอร์ไอ้กัปตันอเมริกาผู้หญิงนะแล้วก็มี ไอ้กัปตันมาเวลแต่ไม่ใช่กัปตันมาเวลของเราเป็นกัปตันมาเวลอีกคนนึงผิวดำๆแล้วก็มีมิสเตอร์แฟนตาติกไอ้คนมนุษย์ยางยืดแล้วก็มีไอ้เพื่อน Doctor Strange น่ะชื่อมอโดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็คนสุดท้ายศาสตราจารย์เอ็กชาวเซเวียโอ้โหมาคนสุดท้ายเลยนั่งรถเข็นสีเหลืองๆมา <laughs> ป๊อปคอร์นกูนี่สั่นเป็นเจ้าเข้าแล้ว <laughs> มาแล้ว X-Men มาแล้วถ้ามีแมกนิโตมาข้างๆด้วยกูกรี๊ดแตกแน่ๆมาแล้วกูรอฉากนี้แหละฉากที่ X-Men จะมานี่แหละ Doctor Strange กูได้ยืนหน้าเวอร์โอ้โหมีองค์กรหานี่ด้วยเหรอเนี่ยว้าว <laughs> มาแล้วไอ้พวกนี้ก็แบบเตรียมจะโหวตการวางกฎเกณฑ์มาเป็นอย่างดีแต่ทว่าอีวันด้าเสือกมาบุกก่อนอีวันด้าอยากได้เด็กไงอีวันด้ามันใช้วิชาสิงจิตวิชาสิงจิตย้ายร่าง <laughs> ย้ายร่างจากร่างที่อยู่โลกเรามาจักรวาลนี้ได้นะคัมภีร์ดาร์คโฮแม่งโหดสัตว์ซึ่งแน่นอนมึงก็รู้ๆอยู่ที่นี่ถิ่นใครถิ่นอิลูมินาติโอ้ยยัดแค่ <laughs> อิลูมินาติแบบมั่นใจมากอะไรกันแค่แม่มดคนเดียวทำไมเราจะจัดการไม่ได้ <laughs> เหมือนกัปตันอะไรกัปตันมาเวลจะพูดนะครับเนี่ยแค่แม่มดคนเดียวเราจัดการได้อยู่แล้วพวกอิลูมินาติอะไรเงี้ยลิ้นพันมันลุกเลยแม่มดมาอย่างนั้นเหรอโอ้ลุกเลยเดี๋ยวเราเคลียร์เอง Doctor Strange รออยู่ข้างใน <laughs> เดี๋ยวพวกพี่ๆไปเคลียร์เองยืนเรียงแถวเลยหน้ากระดาน4คนมีอะไรนะไอ้แบ็คโบไอ้ยางยืดไอ้กัปตันคาร์เตอร์แล้วก็มีกัปตันมาเวล4คนไปเจอก่อนเลยนะมาแล้ววันด้ามาอย่างกับผีหาซาตานแหวกภพมาได้ <laughs> ทำลายข้าวของแหวกมนุษย์ฮิวมาเลยน่ากลัวมากไอ้มิสเตอร์แฟนตาติกเนี่ยมนุษย์ยางยืดเข้าไปเจรจาก่อนเฮ้ยวันด้าใจเย็นนะเราก็มีครอบครัวเหมือนกันเรามาคุยกันได้ <laughs> วันด้าไม่ฟังแน่นอนวันด้าข้ามจักรวาลมาถึงขนาดนี้วันด้าไม่ฟังไอ้มนุษย์ยางยืดเลยขู่เลยเฮ้ยวันด้าถ้าเราจะเอากันจริงๆเนี่ยฝั่งเราอิลูมินาติมีแบ็คโบอยู่นะเพียงแค่แบ็คโบอ้าปากขยับปากพูดเพียงนิดเดียวสามารถฆ่าเธอได้เลยนะวันด้าแต่ทว่าอีวันด้าไม่กลัวอีวันด้าแม่งมีเวทมนต์ศาสตร์แห่งเหี้ยอะไรอ่ะไอ้กอมบีดาโอ้ยเหี้ยมึงแม่งขี้โกงมากพลังอ่ะแม่งทำให้แบ็คโบปากหายไปได้แบ็คโบแม่งแดกเฮ้ยปากหายไปไหน <laughs> แล้วแม่งหัวก็ระเบิดตาย <laughs> แบ็คโบเหมือนพลังมันตีกลับนะมันอยากจะพูดแต่ปากมันหายพลังตีกลับหัวระเบิดตายนะ <laughs> โอ้กูตอนดูดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแบ็คโบโหดสัตว์มึงโม้มาอย่างดี <laughs> หัวระเบิดตายแน่นอนว่าไอ้แบ็คโบตัวที่โม้มาตายไปตัวแรกแล้วมิสเตอร์แฟนตาติกตกใจมิสเตอร์แฟนตาติกพยายามจะเข้าไปหยุดวันด้าโดนอีวันด้าดึงยืดเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว <laughs> เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยยืดเป็นร้อยๆเส้นเลยแล้วก็ตาย <laughs> เฮ้ยตอนกูดูดิตกใจเฮ้ย <laughs> ตายง่ายมากตายง่ายสัสๆและแน่นอนขนาดแบ็คโบตัวโหดที่แม่งโมมาตั้งแต่ต้นเรื่องว่าฆ่า Doctor Strange ได้อย่างง่ายดายเนี่ยแบ็คโบตายไปแล้วมิสเตอร์แฟนตาติกผู้แสนเฉลียวฉลาดตายไปแล้วรายต่อมาก็กัปตันคาร์เตอร์นะโดนแยกเป็นซาชิมิ2ชิ้นแล้ว <laughs> ตายโดนตัวขาดครึ่งตายโดนโล่ตัวเองแหละปาดตายแล้วก็ไออะไรนะกัปตันมาเวลก็ตายต่อโดนหินร่วงมาทับตัวแหลกละเอียดตายนะ <laughs> ตายหมดเลยแต่ทว่าพี่ไม้ดูเนี่ย มันจริงๆวันด้าเก่งแต่เรายังเหลือพระเอกอยู่มาแล้วพระเอกเรามาแล้วชาวเซเวีย <laughs> ศาสตราจารย์เอ็กวันด้ากำลังจะบุกเข้ามาเลยจะถึงตัวเด็กแล้วศาสตราจารย์เอ็กแม่งนั่งรถเข็นมาแล้วว้าเบรกเอียดพูดคำหนึ่งเลยหยุดนะ <laughs> เสียงแม่งมีพลังมากหยุดนะแล้วศาสตราจารย์เอ็กแม่งก็ใช้พลังจิตแม่งมีเอฟเฟกต์ด้วย แบบในที่เราดูใน X-Men เวลาศาสตราจารย์เอ็กเนี่ย ชาวเซเวียใช้พลังจิตอ่ะมันจะไม่มีเอฟเฟกต์แต่นี่มีเอฟเฟกต์เป็นคลื่นพลังจิตใสๆใช้พลังจิตวุบวับวับวับเข้าไปในจิตวันด้าโอ้โหจิตทะลุพุ่งจักรวาลไปเลยสุดยอดตอนกูเห็นนี่ขนลุกเอาแล้วนี่มาแล้วมาแล้วฉากที่กูอยากเห็นพลังจิตปะทะเวทมนต์ วันด้าใช้เวทมนต์ไงชาวเซเวียใช้พลังจิตเข้าไปดูในจิตเลยเข้าไปดูฟุบไปดูไปเห็นวันด้าคนในจักรวาลของมันเองแหละเหมือนถูกจับไว้ถูกทับอยู่ในซากไอ้ศาสตราจารย์เอ็กชาวเซเวียก็พยายามจะช่วยคาถามันจะได้คลายไงวันด้าจากจักรวาลเรามันจะได้ออกจากร่างไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าอีวันด้ามันเก่งทะลุจักรวาลมา <laughs> มีคัมภีร์ดาร์คโฮไม่อยู่วันด้ามันก็โผล่มาในจิตนี่แหละแล้วก็จับศาสตราจารย์เอ็กหักคอกรวบตาย <laughs> เฮ้ย ชาวเซเวียโอ้โหหมดกันตัวอวยกู ผู้ใช้พลังจิตคนพลังจิตยี่ตายง่ายมาก โดนหักคอตาย โอ้ยกูนี่แทบจะลุกไปเยี่ยวเลยกลับบ้านแล้ว ศาสตราจารย์กูไอ้เหี้ยเอามายำซะเละตุ้มเป๊ะเลย X-Men เนี่ย ศาสตราจารย์เอ็กผู้นำ X-Men เลยด้วยไอ้เหี้ยไม่เหลือเค้าโครงเหลี่ยมความเก่งกาจเลย ตายง่ายชิบหายแล้วเรื่องราวฉากต่อมาก็เป็นมหกรรมวิ่งหนีอีวันด้านะเหมือนอีวันด้าเป็นหมาบ้า <laughs> เหมือนอีวันด้าเป็นเชื้อโรคเป็นผีห่าซาตานสักอย่างนึงอะเหมือนหนังผีแล้วแหละเหมือนมึงดูหนังผีอะวิ่งหนีกันกับ Doctor Strange นะแล้วก็ไปเอาคัมภีร์ นะผิดหวังจาก X-Men ไม่เป็นไรอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่ใช่เรื่องของท่าน ชาวเซเวียนี่ยังไม่ใช่บทบาทของท่านท่านแค่โผล่มาให้แฟนคลับอย่างข้าได้เห็นข้าก็ดีใจแล้วนะ แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่น่าจะช่วยต่อสู้ได้พี่ไม้ยังพอมีความหวังมันยังมีไอ้คัมภีร์สีขาวไงวันด้าใช้ดาร์คโฮใช่ไหมทางฝั่งสเตนก็มีคัมภีร์ไอ้ตะปติตะแตะ <laughs> ชื่อหาอย่างเลยเป็นคัมภีร์สุดเทพมันโม้ว่าเป็นคัมภีร์ที่แบบสามารถสร้างอะไรก็ได้ที่มันเนรมิตทำให้สามารถเอาชนะศัตรูได้อะไรอย่างนั้น คัมภีร์เทพมากโม้มาอย่างดี Doctor Strange เข้าไปเลยเอาคัมภีร์นั้นแล้วจับมาฟ้าบอีวันด้าเผาทิ้งบึ้ม <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยคัมภีร์สุดเทพอีวันด้าเผามันเป็นกระดาษเช็ดตูดเลย <laughs> โอ้ยกูดูหนังเรื่องนี้แล้วกูปวดหัว กูถึงบอกไงยังโง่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 มาก โง่ตั้งแต่แบ็คโบเลย โง่มากใครอยากไปดูนะแนะนำให้มึงไปดูเลย แต่ถ้า คนที่ไปดูก็คนที่ฟังคลิปนี้ก็คงจะดูแล้วแหละนะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูแล้วมาฟังพี่ไมค์ spoil เนี่ยก็มึงไปดูนะเฮียก็สนุกดี <laughs> ถ้ามึงเป็นแฟนคลับมาเวลก็สนุกดีแต่ถ้ามันเป็นแฟนคลับ X-Men แฟนคลับ Inhuman ก็ ปล่อยไปหนังเรื่องนี้ <laughs> ปล่อยให้มัน show off ไปเฮียหนังไอ้ไม่ใช่หนังของเรา <laughs> เดี๋ยวรอให้หนังของเราหนัง X-Men มาจริงๆก่อนนะอาจจะได้โหดเนาะ <laughs> เอาแค่นี้ไปก่อนนะแค่นี้ไปก่อนน้ำจิ้ม ส่วนคะแนนสำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยพี่ไมค์ให้ไปเลยนะ1 เต็ม 10ไปเอาไป <laughs> ข้อหาหักคอชาวเซเวียศาสตราจารย์เอ็กกูไอ้ห่า <laughs> ศาสตราจารย์เอ็กกูตายโง่ชิบหายอย่างน้อยอะยังตายแบบฟอร์มหนากว่าไอ้แบ็คโบน <laughs> แบ็คโบหัวระเบิดตายได้อย่างน้อยยังได้สู้บ้างยังได้เข้ามาในจิตนะ เอาไป1 คะแนนนะให้แบบค่า special effect ค่า CG นะ แต่ถ้ามึงเป็นแฟนคลับมาเวลเป็นแฟนคลับอเวนเจอร์แฟนคลับวันด้าหนังเรื่องนี้ก็ได้ไปเลยนะ10 เต็ม 10นะดีมากดีงามทุกอย่างดูแลสนุกสนานแต่ถ้ามึงเป็นแฟนคลับ Fantastic Four แฟนคลับ X-Men แฟนคลับไอ Inhuman แฟนคลับไออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พวกเหี้ยเนี่ย <laughs> หนังเรื่องเหี้ยนี้ก็จะดูเหี้ยมาก <laughs> เหมือนมึงเอามาฆ่า <laughs> มึงเอาวันด้ามาดีมางามมาเก่งแต่เอาตัวอื่นมาฆ่า <laughs> ตายได้ทุเรศทุลังมากตายเป็นเศษขยะเลยเหี้ย